อ่าสวัสดีครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายแหละนะครับ ก็คงมีเจ้าตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับ มันคือเครื่องปริ้นนะครับที่ไม่ต้องใช้หมึกนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า NIIMBOT นะครับ บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่นของเขานะครับ ผมเพิ่งซื้อมานะครับ เพราะว่าเอ่อเราอยากจะเอ่อจริงจังกับการขายของมากขึ้นนะครับ ก็เลย จะซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับทีนี้โอเค เรามาดูกันในเรื่องของ ราคาก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ ดูการรีวิวของมันนะครับ นี่นะครับ ราคาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวโฟกัส หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ผมซื้อมาพร้อมกับ ให้ดูนะ นี่นะครับ coin cashback นะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด coin นะครับ ก็ ประมาณว่าเจ้าเครื่องนี้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ซื้อมาเพื่อไว้ใช้งานนะครับ ในชุดเขาก็จะมีนี่นะครับ สาย ยู เอส บี ซี ซึ่งเป็นแบบหัวน่าจะเป็นหัวชาร์จเร็วด้วยนะครับ เป็นหัวสีม่วงๆเนี่ยคือ ลักษณะสายก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย คือไม่กิ๊กก๊อกแบบสาย รุ่นก่อนๆนะครับ รุ่นเก่าๆ พวกอะไรที่แถมมาเป็นสายแถมมามันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ตัวนี้มาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว นี่นะครับ แผ่นสติ๊กเกอร์นะครับสำหรับปริ้นเนี่ยมาให้ด้วยนะครับหนึ่งม้วนนะ ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ คือเขาใส่มาแล้วเราแค่มาแกะ ไอตัว ปิดนะครับ แล้วก็ ทำการดึงสติ๊กเกอร์นะครับ ให้ขึ้นมานะ แล้วพอเราปิดนะครับ เขาก็จะ feed กระดาษเพื่อเช็คกระดาษนะครับ การใช้งานค่อนข้างไม่ยุ่งยากนะครับ อันกดทีนึงเป็นการทดลองเครื่องปริ้นนะครับ ก็แค่ ทดสอบฟังก์ชันการทำงานของเขาแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของการปริ้นเนี่ย เราจะเข้าไปโหลดแอปนะครับ ที่ชื่อว่า นี่นะครับ NIIMBOT นะครับ ก็เข้าไปนะครับทำการเชื่อมต่อเชื่อมต่อไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ มาถึงเขาก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ เขาจะรู้ได้เลยว่ากระดาษที่เราใส่อยู่มันเป็นขนาดเท่าไหร่ นะครับ เนี่ย นะครับ มันจะมีขนาดแบบไหนเท่าไหร่ยังไงนะครับ เราก็ สามารถที่จะ เอ่อเข้าไปนะครับ กด double click เข้าไปที่แอปนะครับ ก็พิมพ์ข้อความนะครับ อย่างเช่น สวัสดีครับ ทดสอบ การปริ้น ของเครื่องปริ้น ประมาณนี้นะครับ เราก็จัดเรียงนะครับ ในส่วนของเอ่อหน้ากระดาษให้ ตรงตามที่เราต้องการแล้วกันนะครับ จริงๆไอ้พวกอีโมจิต่างๆมันก็พิมพ์ได้นะ ถ้าจะใส่อีโมจิเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เครื่องปริ้นสีนะครับ มันเป็นปริ้นขาวดำ ฉะนั้นมันจะปริ้นออกมาเป็นขาวดำนะครับ โอเค เรากด confirm นะครับ นี่แล้วก็ เนี่ยสามารถจัดแต่งอะไรต่างๆได้เยอะมากนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ อ่าก็สั่งปริ้นนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ เห็นไหม เขาก็จะออกมาแล้วนะครับ นี่ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเขาจะเป็นลักษณะของขาวดำ ฉะนั้นส่วนที่เป็นสี เอ่อ จะเรียกว่าไง อย่างอันเนี้ยนะครับ ผม ใส่ข้าวโพดไปอันหนึ่ง ซึ่งสีมันจะเหลืองๆนะครับ มันจะปริ้นออกมาแล้วมันก็จะเนี่ยนะครับ เป็นขาวๆ ส่วนอื่นที่เป็นสีทึบมันก็ จะทึบไปหมดเลยนะครับ ก็จริงๆการปริ้นเจ้าตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ฟอนต์ภาษาอะไรเท่าไหร่นะครับ คือเราพิมพ์ข้อความอะไรลงไปในนี้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะปริ้นได้ อย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะปั๊บ มันไม่มีฟอนต์อ่ะ <laughs> เออก็เลยลองให้ไม่ได้แล้วกัน โอเค ก็ สามารถที่จะจัดรูปแบบสำหรับการปริ้นที่เราเอ่ออยากจะใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นใครที่จะปริ้นแปะหน้าห่อกระดาษเอ่อพวก อะไรที่อยู่ สำหรับการขนส่งอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็ ติดได้โอเคนะนี่ นะครับ กล่องของมัน ไม่ ไม่ใช่เป็นของ กิ๊กก๊อกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงโอเคเลยเนี่ย คือตัวลักษณะนี้นะครับ ตัวเครื่องปริ้นก็ แข็งแรงนะครับ เป็นเหมือนโลหะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่โลหะหรือเปล่านะ เอ่อ เดี๋ยวผม test ให้ดูแล้วกัน ผมก็ยังไม่ได้ลองหรอก ไม่ได้เป็นโลหะนะ กรอบข้างนอกน่าจะเป็นกรอบพลาสติกนะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ แข็งแรงนะครับ เปิดออกมันก็รู้นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ย เอ่อ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ที่ปริ้นนะครับ ก็คือเป็นพวกลักษณะน่าจะยิงความร้อนเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะทดลองฟีดกระดาษได้นะครับ ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยว ม้วนขึ้นมาเปิด สีเขียวก็ ready นะครับ ด้านชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี ซี นะก็สามารถที่จะใช้ชาร์จได้เลยนะครับ ก็ ดีดีทีเดียวนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะเปิดร้านค้าขายของออนไลน์ หรือว่าทำปริ้นอะไรไว้สำหรับใช้งานอย่างผมเนี่ยก็จะแปะพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็รายละเอียดการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เขามีกระดาษหลายขนาดให้เราเลือกนะครับ ไปเลือกซื้อได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านที่ผมซื้อไว้ให้นะครับ ร้านนี้ก็เอ่อจะส่งไวนะครับ ก็คือสั่งจริงๆผมสั่งช่วงบ่ายนะเขาก็ส่งวันนั้นได้นะครับ หลายร้านเขาก็จะจะตัดยอดไวนะครับ อันนี้มันก็จะตัดยอดช้ากว่านิดนึงแล้วก็ เอ่อ อย่างที่บอกว่าใน Shopee มี coin cashback นะครับ มีร้านอื่นราคาถูกกว่านี้นะ แต่ลองคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ย ก็คือถ้าเราสั่งที่นี่เนี่ย เราได้ cashback บวกลบแล้วเนี่ย ก็ยังได้เยอะกว่าร้านที่ขายราคาถูกนะครับ ก็ยังไงก็ไปลองเลือกกันดูนะครับ